สบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงกันเบิดสุขุสุคนสุหม่องสุบ่อน สบายดียามแลงๆ เด้อพี่น้องเอ้ย อันไหนก็แม่ ผักขะแยงเด้นะ พายกุกเลี้ยงเด้ มีอยู่คือว่า พ้อกันกับช่องพ่อน้องมินนี่คือเก่าคือเดิมเด้อพี่น้องเอ้ย สบายดีลูกละ
สบายดีป้าลุง
สบายดีเฒ่าแม่
สบายดี
มาเลี้ยงงัวยามแลง
มาเลี้ยงงัวยามแลง
<laughs>
ดึงหญ้าให้พ่อ
ลูกชายฮะก็มาแต่
ลัดถ่าลูกแถวนี้แหละ
มอบข้าวให้เพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะ แม่หนูน้อยมื้อนึ่งข้าวบ่แม่
จักมันว่ามันสิหุงข้าว
เออ
สิผัดหยังผักบุ้งบ่
ก็เลยย่ามาลัดงางัวถ่า
เลยย่ามาลัดงัวถ่า
ไปเลย ไล่เข้าคอกไป
ใช่
โอ้ย ลกหญ้าอีก สาวข่อย มันสิกินอยู่บ่เนี่ย
กิน
กินบ่
แม่บ่ได้ยังนะ
เอาให้ตัวได้นะ
อีปุ้ย
โอ้
อีปุ้ยช่วยบ่คือ
งัวหญ้าเด้ ห้องอีปุ้ย งัวตัวใดก็กิน คันดึงให้มัน หญ้าเครือมันเลียบ่ได้ มันมักคือหยังนี่
บ่คือหญ้าตั้งเนาะ เถื่อลูก
เจ้าลกกับทั้งหญ้าทั้งขี้ดินเนี่ยนะ มันบ่กิน
บ่กินดอกนี่
เอาคือหญ้านี่
ก็เป็นเลย
เป็นลกบ่เป็นดึงเอา
ไป เดี๋ยวสิไปไล่เข้าคอกก่อนกับหนูน้อย เอาไปเบิ่งเด้นั่นเด้นะ ต้นหอมก็ได้ เด้นี่นะ ต้นหนาเจ้านี่แคมงัวดำน้อยนะ สิบ่แม่นนะเด้
มันบ่แห่หรอวะ
บ่แห่ ต้นหอมบ่แห่ งัวเพิ่นซื้อต้นหอมได้พี่น้องเอ้ย ไปใกล้ๆ มัน เอาให้มัน เออ กินอยู่บ่ บ่เหลือ อันเด้ <laughs> กินเสย แซ่บ เพิ่นว่า บรรยากาศยามแลงๆ พี่น้องเอ้ย แสงแดดอ่อน
หวานตับหมอแล้ว
หวานแล้วหมอก็ได้ อย่าไปใกล้เรา ให้เรากินหญ้าก่อน ฝนก็บ่ตกพี่น้องเอ้ย แจ้งจังปางอยู่เนี่ย โอ้ย ขี้เมฆน้อยๆ นะ บ่ตกดอกนี่ เนี่ย เบิดแล้วลอย เบิดแล้วได <laughs> ขนาดนี้นะนี่ ว่าบ่ยั้งเลยนี่นะ เจ้าเอามาปรุงให้นี่นะ เบิดแล้ว ไปไปไป เมือคอกเมือหลักเลย ไปย่าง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  ยังอยู่ 17 โตพี่น้องเนาะ 17 โต ทั้งน้อยทั้งใหญ่ เมื่อก่อน 20 ปลาย งัวเถิกน่ะปล่อยออกแล้วพี่น้องเอ้ย เอาปล่อยออกนำแล้ว ยากหลายแล้วก็เลย เฮ้ย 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 เอา เอา หยอกกันแล้ว ออกหยอกกันแล้ว ไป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  <laughs> เปิดแพงตีต้นหอมเพิ่นนั่นหนูน้อยนะ ไปลูกไป เขาลักเขาลัก ยาย่าก็ยังอยู่ลุ่มพู พู สงสัยเพิ่นไปแมบน้ำ สงสัยไปแมบน้ำ ลูกเพิ่นนั่นแหละ ไปไปไป เด้พี่น้อง ลูกงัวแม่ใหญ่เฮานะ ลูกงัวเฒ่าเฮานะเนี่ย มันตัวแม่เพิ่นตายนะ กำลังสีอ้วนๆขึ้นมาแน่ ตะกี้โอ้ยมีแต่ตัวหุ่นดีๆพี่น้องเนาะ เอาถ่ายคลิปให้พี่ให้น้องได้เบิ่งตอนนั้นก็ได้ ซุมื้อเนี่ยก็มีเนื้อมีหนังนำแน่แล้วพี่น้องนี่เนาะ ซุมงัวแม่ใหญ่เนี่ยก็ได้ นะคือบ่มาร้อยตัวนะ เด้นะ ไหลมาลูกไหลมา <laughs> เออ ไปไปไป โอ้ เพิ่นสิถือหญ้ามาให้อันน้องต้นหอมเพิ่น งัวเพิ่นแพง ไปลูกไป มันสิค่ำได้เนี่ย โอ้ หญ้าเพิ่นก็ลกหญ้ามาให้งัว นี่ล่ะพี่น้องเนาะ นาเฮา นาเฒ่าแม่ บ่แม่นนาเฮาดอก นาเฒ่าแม่ โดย นาเฒ่าแม่ แถวนี่ แถวว่าท่านได้ไถนี่เนาะพี่น้องเนาะ เอาไว้ให้งัวกินซะก่อน แถวตัวไถแล้วนี่ ห้องเอื้อยเฒ่าแม่ กินบ่แม่ มีเนื้อมีหนังแน่เลยเด้เนาะ
ใช่แน่แล้ว
ช่วงนะ โอ้ย วางยามแล้งนะ จ่อยแฮงพี่น้องเอ้ย แต่ละโต
เจ็บตาอีกนะ
ยัง
คล้ายๆแน่
ยังเจ็บตาเนาะ
บ่ได้เอาหากอันนั้น
มาเด้อ ลอยมาเด้อ
แขนให้มัน
ไคแน่แล้วซุมื้อนี่ โดย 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 นี่เฮาสิเอาขึ้นมาเลย สีตุ้ยๆอ้วนๆแน่แล้ว แต่ละโตก็ได้มีเนื้อมีหนังนำแน่ละ โอ้ ตัวดำยัง เถิกดำนี่ยังอันนี้อยู่พี่น้องเอ้ย ยังเจ็บตา พูนลูกอยู่ในพู้นละ
หน้าไผสะอัน
ใช่ หน้าหญ้าแล้วนี่ ตัวบ้านในไทยนี่ เอ้า ไล่พี่ออกแล้วเนี่ย โอ้ย งัวแล้วเนี่ย ไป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  เขาลัก เขาลัก เดี๋ยวจะไปปลดสายลวดก่อนเด้อ สายเด้นี่ นี่ เอาให้น้องไหมลูก ระวังมันชนกันมาใส่เจ้า เอ้ย คนจะกินอยู่บ่เนี่ย บ่เหลือ แซ่บพุ่น <laughs> เอ้ยเพิ่นแซ่บขนาดเลย พู้น อาหารอร่อยเพิ่นว่า ป๊าดโธ่ แฮงกะแซ่บ ลอยแฮงกะม่วนใส่เนาะ เบิ่งว่าข้อยไปปลดลวดก่อนแป๊บนึง ปลดลวดออกก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ คันไปบ่เห็นทางเข้า ลวดกะยังๆ นี่ถอยยาวเลยเด้พี่น้องเอ้ย โดย ปลูกผังเลี้ยงสัตว์พี่น้องเอ้ย บ้านเฮา เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย มา ปลดลวดออกก่อน อึ๊บ มาลูกมา เข้ามา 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 ไล่เข้ามาละ หนูน้อยไล่งัวเข้ามา เออ ไล่เข้ามา ไล่เข้ามา โดย เพิ่นยังบ่เข้ามาอยู่เลย เพิ่นยังอยากหยอกกันอยู่มื้อนั่นน่ะ ขี้ดื้อขนาด ไป ไป เข้าไป เข้าไป ลัก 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 ลัก
อีต้นหอมมันนอนอยู่
นอนคือกันแหละ หากเพิ่นบ่นอนได้เข้าไปนี่ หากินหญ้าได้เนี่ย เพิ่นบ่ได้นอนได้เนี่ย
ค่ำเพิ่นนอนอยู่ซะ
ค่ำพู้นแหล้วจั่งนอน ตอนเช้ามันบ่ได้นอนได้ เข้าไปแล้วก็กินหญ้าแล้วบัดนี้
ลูกมัน
จักไปทางใดยะๆ ไปแมบน้ำอยู่ไสแหล้ว
แม่ ออกไป ออกไป
ไป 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 เข้าไป เข้าไป เข้าไปก็เล็มหญ้าแล้วบัดนี้ หญ้าผัดหลายเนาะ ทั้งในฮั้วเนี่ย หญ้าผัดดกแน่พี่น้องเอ้ย เข้ามาลูก เข้ามา เดี๋ยวพ่อสิเอาลวดไปไว้อีกจักก่อน เฮาสิผูกอยู่นอกพี่น้องช่วงนี้ เพราะว่าฝนบ่มี
อยากกินหมากโม
มื้อน่ะตี 1 มื้อฝนตกเด้ มื้อก่อนคืนก่อนนะ
ตี 1
ตี 1 มื้อลมเอื้อเอื้อฝนสิมา จับโคมได้ก็แล่นมากลางคืนพี่น้องเอ้ย แล่นลงมากระซุกกระสุน งัวกำลังเปียก ฝนกำลังมาเด้
แห้งอยู่
ปล่อยงัวเข้าไปใน <laughs> เบิ่ง
เอ้า มันบ่กินหมากโมติ
บ่ ลุมเข้าในเลย
มันบ่เห็น
มาเบิ่งหมากโมบัดนี้พี่น้องเอ้ย
ไป
ไขประตูเพิ่นก็ลุมเข้าโลด เดี๋ยว คันเอาเข้าไปตอนนี้พัดสิพากันกินเฟืองหมดพี่น้องเอ้ย ก็เลยบ่ทันได้ ก็เลยบ่ทันให้เพิ่นเข้า
งามกูโม่
ตอนฝนตกจังให้เข้า
มาเบิ่งก่อน
หน่วยได้ไงลูก
นี่นี่
ใช่ เออ ข่อยปิ้นมัน มันก็เป็นสีนี่เลยเด้ลูก ตะกี้สีขาวได้ ข่อยปิ้นมาได้สองสามมื้อเลยเด้นี่ เนี่ย บักโมพี่น้องเอ้ย บักโม มักโม มักโมเด้ มันสีขาวนั่นนี่แหละเด้ สีขาวๆ เออ ทางนี้ก็มันยังบ่ได้ขาว ปิ้นไปปิ้นมาผัดขวัญขาด พอแห้งพี่น้องเอ้ย ตะกี้มันสีขาวกว่านี้อันนี้ มันถึกแดดเด้ มันก็เลยสีเขียวแล้วพี่น้องเนาะ
สีอันนี้ล่ะ
หนึ่งหน่วยเริ่มใหญ่แล้วพี่น้องเอ้ย โดย
อีหยังเขาเอิ้นอีหยังมันใบมัน
ใบมันอันนี้ นี่หน่วยหนึ่ง
กว่าหมากโม
แม่น ใบหลายกว่าอยู่แล้ว นี่หน่วยหนึ่งพี่น้องเอ้ย หมากโมหนูน้อยกำลังเป็นหมากเนี่ย หน่วยที่สามอันนี้ โอ้ย มันคืออยากเหลืองๆ แต่เราสิเป็นให้ได้กินบ่เนี่ยๆ
มันเหลือง
คืออยากเหลืองๆ ในใดหน่วยหนึ่งเนี่ย
หมากโมเหลืองเลย
โมเหลืองบ่ หน่วยนี่บ่จับดอกนี่ มันเป็นหน่วยหนึ่งแล้วหน่วยสองหน่วยสามบ่จับดอกพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวนี้ นี่ขาดอะลีนี่เห็นบ่ นี่ขวัญเน่าแล้วนี่ บ่จับซ้ำ คันหน่วยหนึ่งจับ หน่วยสองหน่วยสามถือว่าเบิดสิทธิ์พี่น้องเอ้ย
เบิดสิทธิ์
ได้สามหน่วย ถ้าสมมติว่าอันเอางัวเข้านะสิได้เอาน้ำมาปกไว้เลยเนี่ย ซั่นงัวสิกิน
มันเกิดมาเอาคือเก่า
บ่ ก็สิ อีกบ่โดนดอกเนี่ย บ่พอเดือนเนาะก็ได้กินแล้วแหละเนี่ย
เออ
ใหญ่ขึ้น ใหญ่ขึ้น <laughs> หมากโม จักมาแต่ไสพี่น้องเอ้ย สงสัยนกคาบมาบ่หรือแนวใด หรือว่าซุมข่อยอันน่ะบ่จักลอย ตอนข่อยซื้อมาอันนี้เด้ ข่อยซื้อมาสู่ไอ้โตโน่กินนี่เด้ ตอนข่อยมาเผางัวเด้
เออ
ยันตอนนั้นบ่จัก
เจ้าลงถิ่มใน
โดยยันลงถิ่มในมาไว้อยู่นี่ ก็เลยเป็นพี่น้องเอ้ย หมากโมเหือ โอ้ สิได้กินย้อนอีหลีตัวนี่ สามหมากพอ อยู่ไส อยู่นำมงนะ อยู่นำมงนะมัน เฮากินแล้วเฮาถิ่มไปเด้ มันก็เกิดแล้วแหละฮะ ไปเมือค่ำละ
อย่าได้จ้ะ
โอ้ย แน่ ลืม <laughs> ว้าย ลืมน้องยาย่าพี่น้อง อ้าว น้องเขาเจ้าบอกว่า โอ้ย ลืมเลยลอย <laughs> โอ้ย ลืมคักลืมแน่เลยเนี่ยพี่ ไปไปไป ไปเอาน้องยาย่าก่อนอันนี้
เอาแม่
พอดาลืมคักอีหลีได้นี่นะ
ไปสิเอาลูกมันเด้อ
โดย ตะเวนพวมสิลงพี่น้องเอ้ย 6 โมง ช่วงนี้ 6 โมงตะเวนบ่ทันตกเด้พี่น้องนี่ 6 โมงกว่าแล้วมั้งเนี่ย
กำลังสิตก
โอ้ 6 โมงครึ่งเลยพี่น้องเนี่ย
ตะเวนบ่ได้ตก ตะเวนไปเมืองนอก
18 นาฬิกา 26 นาทีเลย
บ่ได้ ตะเวนมันค่ำหรือมันบ่ได้ค่ำ
ตะเวนบ่ค่ำ ตะเวนไปเมืองนอกพุ้น
เมืองนอก
ถ้าเมือง อยู่เมืองนอกยังอันนี้ได้ลอย ยัง แม่น ยังเช้าได้สิบ้านทางเมืองนอกเนี่ย บ้านปูทงเนี่ย
อยู่ไทยด้วยจ้ะ
อยู่ไทยก็ค่ำคือกันนั่นแหละ พวกน้องยาย่ายังอยู่หุ่นพี่น้องเอ้ย
แม่ยาย่าเฮ็ดแต่แม่
เฮ็ดแต่แม่เพิ่นเนาะ สิเอาแม่เพิ่นเมือปาเพิ่นแล้วนี่ โอ้ย พี่น้องเอ้ย ลืมคัก
เอาแม่ไปเลี้ยงปลา
โดย
เออแต่แล้ว
อยากเมือแล้วพี่น้องเอ้ย เด้อยาย่ามาเด้อ ผมยังอยู่ผู้ใดลอย ผมอยู่นั่น
เฮ็ดใหม่อยู่
ว้า เพิ่นฮ้วน เพิ่นอยากไปหาลูกเพิ่น อ้วนพี่น้องเอ้ย ช่วงนี้อ้วนแฮงขนาด มึงดูนะ
อ้วน
เบิ่ง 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 โอ้ย ไป ไป ไปไล่เอาน้องยาย่ามา สิพากันเมือพี่น้องเอ้ย เอา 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 ฮ้วนแล้วบัดนี้ โอ้ ยาย่าไปแมบน้ำอยู่พู้น บ่มาได้ เฮาเฮ็ดแม่ใส่ก็ได้ เอาไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ได้ ขอบคุณขอบคุณหลายๆ พี่น้องปกไปเบิดสุขุสุคน ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกคอมเมนต์เด้อพี่น้องเนาะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า สำหรับคลิปนี้สำบายดี